สวัสดีครับพบกับผมช่องหยกร่าเริงครับ วันนี้มาเที่ยวเขื่อนเราจะไปดู บอนสีกันครับ ไปกันเลยครับ คนที่เข้ามารับชมฝาก กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ครับมากับพี่ทีมงานครับด้านหลังครับ ไปกันเลยครับ สั่นหน่อยครับ สดๆเพียวๆครับ ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับ ยากก่อนเลยพี่ นี่ครับมากับพี่เฉาครับ พี่เฉาบอกว่าเยอะครับ <laughs> ให้มาดูกันครับ สั่นหน่อยครับ ตื่นนอนมาเลยครับ ครับดูครับ อ่างน้ำครับ ไปดูกันครับโอ้โหไม้เฟิร์นครับ นี่ครับ สวยมากครับนี่น่าจะเป็น เฟิร์น ว่านลูกไก่ทองครับ
น้ำเหรอเนาะ
ครับ สวยงามครับว่านลูกไก่ทองโอ้โห เป็นป่าดง ว่านลูกไก่ทองเลยครับ นี่ครับผมจะให้
ใจหันไหนนะ
พี่ๆท่านผู้ชม ดูนี่ครับ นี่ครับว่านลูกไก่ทองครับสังเกตดูใบนะครับก้านของเขาจะเป็นสีแดงครับนี่ครับ ก้านจะเป็นสีแดงครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูหัวครับ เจอของดีเลยครับ ว่านครับว่านมงคลครับ
อันนี้ว่านหนึ่งก็
ลูกไก่ทองครับ
นี่ก็ว่านนี่
นี่ครับ พาดูครับ นี่นะครับว่านลูกไก่ทองครับเห็นไหมครับ หัวของเขาจะเป็นเหมือนลูกไก่สีทองนี่ครับ นี่ครับ โอเคนะครับ เจอดงว่านเลยครับผมตามหามา 2-3 ลูกเขาครับไม่เจอครับมาเจอที่นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บกลับบ้านไปด้วยครับ โอเคครับไปกันเลยไปต่อข้างหน้าครับ
ผักกูด ฮะ
<laughs> ครับพี่เชาบอกผักกูดครับ
พอเฮ็ดนะนั่นเฮ็ดหยังนั่น
นี่น่าจะเป็นเห็ด โจโหลไส้เดือนครับ
ดอก ให้จักเม็ดเหรอ
นี่ครับว่านลูกไก่ครับ ถ้าคนไม่รู้นี่ จะบอกว่าผักกูดนะครับ ถ้าคนไม่รู้ไม่ทราบครับนี่คือว่านลูกไก่ทองครับ ไปเลยครับ เป็นไม้มงคลครับ นี่คือเจ้ากีบแรดครับ ตัวนี้น่าจะเป็น กีบแรดครับ นี่ครับกีบแรดครับ แต่ใบ ต้นนี้ออก ด่างมิ้นครับ นี่ครับ ไม่ใช่ใบอ่อนนะครับ ไปกันต่อเลยครับ สั่นหน่อยนะครับ ถ่ายสดๆเพียวๆเลยครับ ไปเลยครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับไปกันเลยครับ ไปกันต่อครับ มี พี่ๆนาๆที่คอมเมนต์เข้ามาบอก สวยงามครับแต่สั่นไปหน่อยครับ นี่ครับ นี่ครับคือเจ้าเฟิร์นเจ้ากีบแรดครับ กีบแรดเป็นไม้ตระกูลเฟิร์นครับ ไปกันเลยครับ
ยังไม่ไงได้ไงวะ
นี่ครับพี่ๆครับว่านลูกไก่ทองครับ
ฮะ
เต็มเลยครับ ดูนะครับ นี่ครับใครสนใจทักมาเลยครับ ใครสนใจทักมานะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคนะครับไปกันต่อครับ นะครับ พี่เชาครับเป็นไกด์นำทางครับวันนี้ครับ ไปกันต่อครับ นี่ครับ มาถึงตรงนี้ครับนี่ครับศาลตะปูครับ ลูกช้างขอถ่าย วิดีโอนะครับ นี่ครับเมื่อกี้เจอป่า
ดึงว่ะ
ลูกไก่ทองอันนี้มาเจอป่า ค้างคาวดำนะครับ เจ้าค้างคาวดำครับ เป็นว่านมงคลเหมือนกันครับไม้ตระกูลว่านครับ ไม้ของตระกูลว่าน เราจะเจอแทบทุกป่าเลยนะครับเจ้าค้างคาวดำ ในเขตภาคเหนือ ที่ชื้นๆครับ ไปกันต่อครับ ไก่ลอยอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ครับ ความสวยงามของป่าครับ นี่คือ หนวดแมวป่าหรือ เข็มป่าครับ ชนิดสีขาวครับ ไปกันต่อครับ ไก่อยู่ข้างหน้าครับ นี่นะครับให้ดูกีบแรดฟอร์มใหญ่ๆครับ ฟอร์มใหญ่ๆครับผมเดินไป ให้ดูใกล้ๆครับ ครับ นี่ครับฟอร์มใหญ่ๆครับดูเลยครับ ดูลำต้นของเขาครับนี่ครับ นี่ครับถ้าอยู่ในกระถางสวยมากครับต้นนี้ครับ ฟอร์มใหญ่อย่างนี้ครับ อยากจะพากลับไปด้วยเหลือเกินครับแต่คงไม่ไหวครับ เพราะเขาต้นใหญ่มากครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับ พวกไม้ป่าครับ ใครสนใจตัวไหนทักมานะครับ ชื่อมีอยู่ในวิดีโอครับ มีอยู่ในคลิปแล้วนะครับ ชื่อของเขาครับ ไม่แพงครับไม้ป่า ไปเลยครับ นี่ครับพี่ชาวบอกว่าบอนใบใหญ่ๆอยู่ด้านบนครับ พวกหูช้างครับ อยู่ลึกเข้าไปครับ
หูจ้าง
วันนี้เรามาค่ำเกินไปครับ
เออ
สงสัยต้อง
หูจ้างก็มีนะ
ย้อนกลับครับต้องเตรียมตัวมาอย่างดีครับ ไปเลยครับเราจะไปทำการเก็บว่านลูกไก่กันครับ ไปพี่
ไปเลย
นี่ครับ ไปเลยครับ เก็บว่านลูกไก่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่ง วันไหนว่างๆเตรียมตัวมาดีๆก่อนครับ
มันผูกมาเลย
ครับ
ถ้าอยากได้ ต้นอย่างก็
ฮะ
หูจ้างนะตีกลับบ้านนะ
ครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้มาใหม่ครับเตรียมตัวก่อนครับ ผมไม่ได้เตรียมตัวมาเลยครับดูพี่เขาครับแต่งตัวครับ พร้อมเดินป่าเลยครับ ผมสะพายกระเป๋า <laughs> ใส่รองเท้าธรรมดาครับ ฝากด้วยนะครับ คนที่ขึ้นป่าต้องเตรียมตัวครับ ถ้าเราจะขึ้นไป สภาพร่างกาย การแต่งตัวไม่ให้ขึ้นไปมันอาจจะอันตรายครับ
ไปแท็กบอล
ไปต่อเลยครับ ไปทำการเก็บว่านลูกไก่กันครับ
อันนี้ก็ว่า
นี่ครับยืนอยู่เฉยๆผม ให้ดูครับ ไม้ภาคเหนือพวกเสน่ห์จันทร์เยอะนะครับ เจอเยอะครับแต่หาดังหายากจริงๆครับ ผม เดินหามัน หลายลูกเขาแล้วครับแต่ไม่เจอด่างครับ พวกเสน่ห์จันทร์นี่ครับ โอเคนะครับ ไปกันต่อครับ นี่นะครับ ทำการย้อนกลับมา เก็บบ้านลูกไก่ก่อนนะครับวันนี้ครับ พอเวลาจำกัดจริงๆครับ มาค่ำด้วยครับตอนนี้5 โมงกว่าครับ อาจจะไม่เหมาะสำหรับขึ้นเขาครับ เพราะบนเขาอันตรายรอบด้านครับ ยิ่งเป็นป่าใหญ่อย่างนี้ด้วยครับ ดูแม่น้ำครับ มีทั้งความสวยงาม ความอุดมสมบูรณ์ครับ ให้ดูนะครับ ไป ภายใต้แฝงด้วยอันตรายเหมือนกันครับ เพราะอยู่ใกล้ป่าครับ เพราะพวก สัตว์ที่เขาชอบน้ำอาจจะลง แช่อยู่ในน้ำครับ เพราะเขาอยู่ใกล้ป่ามากครับน้ำครับ นี่ครับ เป็นอ่างเก็บน้ำครับ ข้างๆเราเดินอยู่นี่ก็เป็น ภูเขาครับรกมากดูครับ พรุ่งนี้ต้องเตรียมตัวมาให้ดีครับ มันใช้เวลามึน นี่นะครับว่านลูกไก่ทองครับให้ดูเลยครับนี่ครับ นี่นะครับพี่น้อง หัวของเขาจะเป็นเหมือนลูกไก่สีทองนี้นะครับ นี่ครับถ้าหัวใหญ่จะสวยมากครับ หัวลูกไก่น่าจะขนาดนี้เลยครับ แต่ตอนนี้ต้นเขา กำลังฟอร์มกำลัง เริ่มสวยงามครับ จะให้ดูฟอร์มใหญ่ๆครับ มีฟอร์มใหญ่ๆครับ นี่ครับ มีร่องรอยคนมาขุดไปด้วยครับ นี่ครับ ดูครับ นี่คือร่องรอย มีคนรู้จากว่านครับ รอยขุดไปครับ นี่ครับคือต้นใหญ่ครับ นี่ครับหัวเป็นไก่ ลูกไก่ตัวสีทองกำลัง ขึ้นมา ใหญ่มากครับ นี่ครับว่านมงคลของเราครับ โอเคแล้วครับ คลิปนี้ครับ โอเคนะครับ เราจะทำการเก็บว่านครับ เก็บว่าน นี่ครับมีต้นเล็กของเขาครับน่าจะ เก็บง่ายครับ เพราะอุปกรณ์ไม่ได้พามาจริงๆครับวันนี้ครับ เดี๋ยวต้นใหญ่ของเขา
เอาต้นใหญ่เลยกะ แซม
ครับ
เอาต้นน้อยต้นใหญ่เลยเดี๋ยวดึงให้
ฮะ
ดึงก็ออกกะ
บอกออกครับ
บอทอ
พี่เขาบอกว่าดึงก็ออกครับ
โอ้
นี่ครับ
โอ้เป็นหัวได้เหรอ
ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่เขาทำการ ขุด ดึงออกจริงๆด้วยครับ นี่ครับ ยกมาทั้งดินเลยครับ สวยงามเลยครับ นี่เลยครับ จะไปทั้งดินนี่นะครับนี่ครับ เพื่อไม่ให้ต้นเขาเหี่ยวครับ ถ้าติดรากติดดินไปอย่างนี้นะครับ สวยงามมากครับต้นนี้ครับ
ว่าไหนก็
ว่านลูกไก่ทอง นี่นะครับเป็นตัวลูกไก่สีทองนี่ครับ นี่ครับ เป็นว่านมงคลครับ ฟอร์มขนาดนี้ถ้าอยู่ในกระถาง เดี๋ยวให้พี่เชาอุ้มหน่อยครับ นี่ครับ ฟอร์มขนาดนี้ต้นขนาดนี้ถ้าอยู่ในกระถางน่าประมาณ300-400นะครับ โอเคไหมครับ ฟอร์มขนาดนี้ครับ โอเคครับ นี่ครับเหงื่อแตกเลยครับ ครับบ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆด้วยครับ สวัสดีครับ